กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ หมู่บ้านชาวประมงเล็กๆ ริมทะเลอันกว้างใหญ่ มีคุณยายท่านหนึ่งชื่อว่า ยายมาลี คุณยายมาลีไม่ได้เป็นเพียงคุณยายธรรมดาธรรมดา ท่านเป็นนักเดินเรือตัวยงชอบออกทะเลไปหาปลาด้วยเรือคู่ใจลำเล็กๆของท่านเสมอ เช้าวันหนึ่ง ขณะที่พระอาทิตย์กำลังทอแสงอ่อนๆ คุณยายมาลีก็ออกเรือไปตามปกติ วันนี้ทะเลดูสงบเงียบผิดปกติ แต่คุณยายรู้ดีว่าใต้ผืนน้ำอันเวิ้งว้างนั้น อาจมีสิ่งที่ไม่คาดฝันรออยู่ ขณะที่คุณยายกำลังสาวแหขึ้นมาทันใดนั้น ผิวน้ำก็ปั่นป่วนอย่างรุนแรง คลื่นขนาดใหญ่ซัดเข้าหาเรือจนโคลงเคลงไปมา สิ่งที่โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำคือ ครีบหลังขนาดมหึมาของปลาฉลามขาวตัวใหญ่ยักษ์ มันเป็นปลาฉลามที่ใหญ่ที่สุด เท่าที่คุณยายเคยเห็นมา ปลาฉลามพยายามจะตะครุบเรือของคุณยาย ยายมาลีไม่ได้ตกใจแม้แต่น้อย ด้วยประสบการณ์ที่สั่งสมมานาน คุณยายคว้าไม้พายคู่ใจเหวี่ยง เข้าใส่หัวของปลาฉลามอย่างเต็มแรง ฉลามสะดุ้งเล็กน้อย แต่ก็ยังไม่ยอมแพ้ มันวนเวียนอยู่รอบๆเรือ พยายามจะคว่ำเรือให้ได้ คุณยายมาลีไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากจะสู้ ท่านจับพายให้มั่นคงสติ และพยายามขับเรือให้พ้นจากอันตรายทุกวิถีทาง ทุกครั้งที่ฉลามพุ่งเข้ามา คุณยายจะใช้ไม้พายฟาดไปที่หัวของมันอย่างไม่ลดละ เสียง พลักพลัก ดังก้องไปทั่วท้องทะเล การต่อสู้ดำเนินไปพักใหญ่ความมุ่งมั่น และพลังใจของคุณยายมาลีช่างเหลือเชื่อ ในที่สุด ปลาฉลามก็เริ่มหมดแรงมันดำดิ่ง ลงสู่ก้นทะเล และหายลับไปในความมืดมิด คุณยายมาลีหอบหายใจด้วยความเหนื่อยล้า แต่ก็เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจในตัวเอง ท่านประคองเรือกลับเข้าฝั่งอย่างปลอดภัย เมื่อเรื่องราวของคุณยายมาลีแพร่สะพัดออกไป ทุกคนในหมู่บ้านต่างยกย่องในความกล้าหาญและความแข็งแกร่งของคุณยาย และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาคุณยายมาลีก็กลายเป็นตำนานแห่งท้องทะเล สัญลักษณ์ของความกล้าหาญที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆเลย หวังว่าคุณจะชอบนิทานเรื่องนี้นะ
มานะช่างปั้นหม้อหนุ่มไฟแรงเพิ่งเปิดร้านใหม่ ตื่นแต่เช้าเพื่อไปขุดดินเหนียวที่คุณลุงบอกว่าดีที่สุดในย่านนี้ฝนตกหนักเมื่อคืนทำให้มองอะไรไม่ชัดเขาจึงขุดดินเอาไปใส่กระสอบอย่างรวดเร็วแล้วรีบกลับ วันนี้ต้องปั้นให้ได้เยอะๆ มานะพูดกับตัวเองขณะเริ่มนวดดิน แปลกดี ดินนี้นุ่มผิดปกติและมีกลิ่นประหลาดแต่ไม่เป็นไรเขาตั้งใจปั้นชามใบแรก คือ ชามกระดุกกระดิกขณะที่เขาปั้นทันใดนั้นก็มีเสียงหัวเราะคิกคักดังขึ้น ฮิฮิฮิจักกะจี้จังเลย ชามร้องออกมา มานะผงะทำชามหล่นลงพื้นแต่มันไม่แตกกลับกระดึกกระดึกหนีไป เขาลองปั้นจานบ้างจานก็พูดได้ เฮ้ อย่าบีบแรงนักฉันเพิ่งตายไปเมื่อวานเองนะ มานะตกใจสุดขีดเพื่อนบ้านเข้ามาดู นั่นมันดินจากป่าช้าไหมนี่นา คุณยายข้างบ้านร้องอย่างตกใจ เครื่องปั้นทุกชิ้นเต้นระบำรอบห้อง หม้อใบหนึ่งร้องเพลงลูกทุ่งเสียงแหบ มานะได้แต่หัวเราะปนร้องไห้ปั้นชามได้ แต่ลูกค้าหนีกระเจิง คุณยายกับเป็ดทองคำ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีคุณยายคนหนึ่งอาศัยอยู่ในกระท่อมเล็กๆ ปลายหมู่บ้านแม้จะยากจนข้นแค้น แต่คุณยายไม่เคยย่อท้อทุกเช้าตรู่ เธอจะตื่นขึ้นมาทำงาน ทั้งปลูกผัก ทอผ้าและเลี้ยงไก่เป็ดเล็กๆน้อยๆเพื่อประทังชีวิต วันหนึ่งขณะที่คุณยายกำลังเดินกลับบ้านจากตลาด เธอพบเป็ดน้อยตัวหนึ่งนอนบาดเจ็บอยู่ข้างทาง ด้วยความเมตตา คุณยายจึงอุ้มเป็ดน้อยกลับบ้านไปดูแล เธอทำแผล ให้อาหารและสร้างที่อยู่อาศัยให้อย่างดี เป็ดน้อยฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว และเริ่มช่วยคุณยายในวิถีของมัน มันคอยไล่แมลงในสวนผัก ปกป้องไก่จากสุนัขจิ้งจอก และคอยอยู่เป็นเพื่อนคุณยายเสมอ ทุกเช้าคุณยายจะพบว่ามีไข่สีทองวางอยู่ในรังของเป็ด ไข่นี้ไม่ใช่ไข่ธรรมดา แต่เป็นไข่ทองคำแท้ คุณยายรู้สึกตกใจและดีใจมาก แต่เธอไม่ได้โลภมาก เธอนำไข่ทองคำไปขายที่ตลาดเพียงฟองเดียว และเก็บที่เหลือไว้ ด้วยเงินที่ได้ คุณยายไม่ได้ซื้อสิ่งฟุ่มเฟือยให้ตัวเอง แต่เธอซื้ออาหารที่ดีขึ้นให้เป็ด ซ่อมแซมบ้านและแบ่งปันอาหารให้เพื่อนบ้านที่ยากจน เป็ดทองคำสังเกตความขยันและความเมตตาของคุณยาย จึงรักและซื่อสัตย์ต่อเธอยิ่งขึ้น ทุกครั้งที่มีพ่อค้าเดินทางผ่านมาและพยายามซื้อเป็ดไปในราคาสูง คุณยายจะปฏิเสธเสมอ เพราะเธอรักเป็ดน้อยเหมือนครอบครัว ไม่ใช่เพราะไข่ทองคำที่มันให้ หมู่บ้านเจริญขึ้นด้วยความเอื้อเฟื้อของคุณยาย และเป็ดทองคำก็มีความสุขที่ได้อยู่กับเจ้าของผู้ขยันและมีน้ำใจ พวกเขาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขไปอีกหลายปี เป็นเครื่องเตือนใจว่า ความขยันความซื่อสัตย์และความเมตตา นำมาซึ่งความสุขที่แท้จริง มิตรภาพระหว่างทาง แสงไฟนีออนในโรงงานดับลง เสียงเครื่องจักรเงียบสนิท เวลาเลิกงานมาถึงแล้ว สายฝนเทลงมาอย่างหนัก น้ำฝน ยืนรอรถทัวร์ที่ป้ายหน้าโรงงาน หญิงสาวร่างบางที่ทำงานมาทั้งวันรู้สึกอ่อนล้า เธอต้องเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดไกลโพ้น รถทัวร์คันสุดท้ายของคืนนี้มาถึง น้ำฝนรีบขึ้นรถ สายตาเหลือบไปเห็นผู้หญิงชราคนหนึ่งนั่งอยู่ตรงมุมหลังสุด แปลกที่ไม่มีใครนั่งข้าง ทั้งที่รถเต็มแทบทุกที่นั่ง นั่งตรงนี้ได้ไหมจ๊ะ น้ำฝนถาม ผู้หญิงชรายิ้มอบอุ่น พยักหน้า มานั่งสิลูก กลับบ้านใช่ไหม ระหว่างทาง รถทัวร์แล่นฝ่าพายุหนัก น้ำฝนรู้สึกกลัวแต่คุณยายข้างๆ กลับจับมือเธอไว้ ไม่ต้องกลัวนะหนู ยายจะอยู่เป็นเพื่อน มือของคุณยายเย็นผิดปกติ แต่กลับให้ความรู้สึกปลอดภัยประหลาด เมื่อรถเกือบเสียหลักบนถนนลื่น คุณยายกระซิบบางอย่างที่ฟังไม่ชัด รถก็กลับมาทรงตัวได้อีกครั้ง เมื่อถึงจุดหมาย น้ำฝนลุกขึ้นจะกล่าวขอบคุณ แต่คุณยายหายไปแล้ว คุณยายที่นั่งข้างหนูไปไหนคะ น้ำฝนถามคนขับ หนูนั่งคนเดียวมาตลอดทางนี่ ที่นั่งข้างๆหนูว่างตั้งแต่ออกจากกรุงเทพมหานคร น้ำฝนตกใจ แต่ในใจเธอรู้ว่าใครบางคนได้ปกป้องเธอมาตลอดทาง เธอยิ้มและกระซิบขอบคุณในอากาศ ขณะที่เดินกลับบ้านอย่างปลอดภัย พันธนาการรัก นิทานหญิงสาวกับงูจงอาง การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆริมป่าลึก มีหญิงสาวนามว่า อุมา ผู้มีดวงตาสีนิลกับผมดำยาวสลวย นางมักเดินเข้าป่าเก็บสมุนไพรเสมอ ชาวบ้านล้วนประหลาดใจที่นางไม่เคยถูกสัตว์ร้ายทำอันตราย วันหนึ่งขณะที่อุมาเก็บดอกไม้ป่า เสียงกระซิบแว่วมา อุมา จำข้าได้หรือไม่ เมื่อเงยหน้านางพบงูจงอางสีทองขนาดใหญ่ ดวงตาของมันวาววับราวกับเพชร แทนที่จะกลัวหัวใจของนางกลับเต้นรัว ความทรงจำแห่งภพภูมิเก่าฉายชัด นาคิน นางกระซิบ ท่านกลับมาหาข้าอีกแล้ว งูจงอางทองค่อยๆ เลื้อยเข้ามาใกล้ ข้าสัญญาไว้มิใช่หรือ ไม่ว่าจะเกิดกี่ภพกี่ชาติ เราจะพบกันเสมอ ตำนานเล่าว่า นาคินเคยเป็นเจ้าชายแห่งอาณาจักรใต้พิภพ และอุมาคือธิดาแห่งท้องนภา ความรักของทั้งสองถูกสาปให้ไม่สมหวังในทุกชาติ แต่พวกเขาไม่เคยยอมแพ้ ยามที่อุมาแตะมือลงบนเกล็ดทอง มนต์เวทโบราณก็ถูกปลดปล่อย ร่างของนาคินค่อยๆ เปลี่ยนเป็นชายหนุ่มรูปงาม เพียงชั่วพริบตาเดียว เรามีเวลาเพียงหนึ่งคืนก่อนที่มนต์จะจางหาย เขากระซิบ แต่ข้าสัญญา
ในชาติหน้าข้าจะตามมาหาเจ้าอีกครั้ง ทุกวันนี้ หากเดินผ่านป่าลึกแห่งนั้นในคืนเดือนเพ็ญ ผู้คนกล่าวว่าพวกเขายังได้ยินเสียงหัวเราะของคู่รักที่ท้าทายคำสาป เหนือกาลเวลาเหนือความเป็นความตาย และเหนือทุกขีดจำกัดของโลก จนวันนี้ ความรักของพวกเขายังคงเป็นตำนานเล่าขานถึงสายใยรักอันเป็นนิรันดร์ที่แม้แต่เทพเจ้าก็ไม่อาจพรากจากกันได้
นิทานเรื่อง ผ้าทองคำแห่งความเอื้อเฟื้อ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายชราผู้หนึ่งอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ แม้ว่าเขาจะมีทรัพย์สินไม่มากนัก แต่สิ่งที่เขามีเขาก็แบ่งปันให้ผู้อื่นเสมอ ทุกเช้าชายชราจะออกไปเก็บผลไม้ป่า แล้วนำมาแบ่งให้เพื่อนบ้านที่เจ็บป่วยและยากจน เมื่อมีผู้หิวโหยมาขอความช่วยเหลือ เขาไม่เคยปฏิเสธแม้จะต้องนอดมือนั้นเอง วันหนึ่งเด็กน้อยคนหนึ่งหลงทางมาที่กระท่อมของเขา ชายชราแบ่งอาหารและให้ที่พักพิง แม้ว่าตัวเองจะมีผ้าห่มเพียงผืนเดียว เขาก็ยังสละให้เด็กน้อยใช้ ส่วนตัวเองนอนสั่นหนาวทั้งคืน ในที่สุด เทวดาที่คอยสังเกตการอยู่เบื้องบนเห็นความเอื้อเฟื้อของชายชรา จึงตัดสินใจลงมาในคืนนั้น เทวดาปรากฏตัวพร้อมแสงสว่างเจิดจ้า เจ้าคือผู้ที่มีแต่ให้ แม้ตัวเองจะขาดแคลน เทวดากล่าว เพื่อตอบแทนน้ำใจของเจ้า เรามอบผ้าทองคำผืนนี้ให้ เทวดาประทานผ้าทองคำผืนงดงามให้ชายชรา ผ้าผืนนั้นเปล่งประกายระยิบระยับดั่งดวงดาว ผ้าผืนนี้จะให้ความอบอุ่นแก่ทุกคนที่ห่มมัน และจะไม่มีวันเก่าเลย เทวดากล่าว ชายชราขอบคุณเทวดา แต่เมื่อเทวดาจากไป เขาก็นำผ้าทองคำไปแบ่งปันให้ทุกคนในหมู่บ้านได้ผลัดกันใช้ แม้จะเป็นสมบัติล้ำค่า เขาก็ยังคงเป็นผู้ที่มีแต่ให้เสมอ ความเอื้อเฟื้อของเขาทำให้หมู่บ้านแห่งนั้นเต็มไปด้วยความรักและความเมตตา เรื่องราวของชายชราและผ้าทองคำยังคงเล่าขานสืบต่อกันมาจนถึงทุกวันนี้ การละครั้งหนึ่งมีหญิงสาวยากจนนามว่า มะลิอาศัยอยู่เพียงลำพังในกระท่อมเล็กๆ ริมหมู่บ้านวันหนึ่ง มะลิจำเป็นต้องเข้าไปในป่าลึกเพื่อหาหน่อไม้มาขาย แม้ชาวบ้านเตือนว่าป่านั้นเต็มไปด้วยงูเหลือมแอและงูจงอางที่ดุร้าย ขณะที่มะลิเดินลึกเข้าไปในป่า เธอได้ยินเสียงประหลาดดังมาจากพุ่มไม้ เมื่อเข้าไปดู เธอพบงูเหลือมตัวใหญ่กำลังบาดเจ็บ ด้วยความเมตตา มะลิช่วยดึงหินที่ทับอยู่บนตัวงูออก แทนที่จะทำร้าย งูเหลือมกลับพูดขึ้นว่า ขอบใจหญิงผู้ใจดีข้าจะพาเจ้าไปพบสิ่งมีค่า งูเหลือมนำทางมะลิไปยังพื้นที่ลับตา ที่นั่นมีหน่อไม้ทองคำงอกอยู่เพียงหนึ่งต้น ระหว่างทางมีงูจงอางพยายามขัดขวาง แต่งูเหลือมช่วยปกป้องมะลิไว้ เจ้าสามารถเก็บได้เพียงหนึ่งหน่อ งูเหลือมบอก แต่คนที่ใจไม่ซื่อสัตย์จะไม่สามารถแตะต้องมันได้ มะลิตัดสินใจเก็บหน่อไม้ทองคำเพียงหนึ่งหน่อตามที่ได้รับอนุญาต แม้จะยากจนเพียงใดเธอก็ไม่คิดโลภเมื่อกลับถึงบ้าน หน่อไม้ทองคำได้เปลี่ยนเป็นทองคำแท้ ช่วยให้มะลิมีชีวิตที่ดีขึ้น และมีพอแบ่งปันให้ผู้อื่นในหมู่บ้าน ความซื่อสัตย์และความเมตตาของมะลิได้นำความสุขและความอุดมสมบูรณ์มาสู่หมู่บ้านตลอดกาล บทเรียนแห่งแม่น้ำ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ลำน้ำที่คดเคี้ยวไหลผ่านป่าดึกดำบรรพ์ มีอาณาจักรใต้บาดาลของพญานาคและอาณาจักรผึ้งหลวงที่อยู่ริมฝั่ง องค์ชายนาคิน โอรสแห่งพญานาคเป็นผู้มีนิสัยเย่อหยิ่งและดุร้าย ชอบแสดงอำนาจโดยการทำให้น้ำปั่นป่วนและท่วมท้นฝั่ง ทำลายรังของเหล่าผึ้งที่อาศัยอยู่ริมน้ำ เพียงเพราะรู้สึกสนุกกับความหวาดกลัวของผู้อื่น วันหนึ่ง เมื่อองค์ชายนาคินกำลังจะทำลายรังใหญ่ของผึ้งหลวง เจ้าหญิงมธุรสา ธิดาแห่งพญาผึ้งหลวงได้บินลงมาเผชิญหน้า หากท่านทำลายบ้านของเรา ท่านจะไม่มีน้ำหวานที่ช่วยรักษาบาดแผลจากศึกสงคราม และดอกไม้จะไม่ผลิบานให้โลกของท่านสวยงาม เจ้าหญิงมธุรสากล่าวอย่างองอาจ เมื่อได้ยินเช่นนั้น องค์ชายนาคินชะงัก เขาไม่เคยคิดว่าความโหดร้ายของตนจะส่งผลกระทบต่อโลก ใต้บาดาลของเขาเอง พญาผึ้งหลวงและพญานาคจึงได้ตกลงทำสัญญาสงบศึก องค์ชายนาคินได้เรียนรู้ว่าความเชื่อมโยงของสรรพสิ่งนั้นละเอียดอ่อนกว่าที่คิด ความโหดร้ายเพียงเพื่อแสดงอำนาจเป็นเพียงความอ่อนแอที่ซ่อนอยู่ นับแต่นั้นมา ริมฝั่งน้ำก็เต็มไปด้วยดอกไม้สวยงาม และใต้บาดาลก็สงบร่มเย็น เพราะบทเรียนแห่งการอยู่ร่วมกันอย่างเคารพซึ่งกันแอละกัน พ่อมดแห่งเมืองเวทมนต์กับเหยี่ยวดำผู้ทรยศ การละครั้งหนึ่ง ณ เมืองเวทมนต์อันห่างไกล อาศัยพ่อมดผู้ทรงพลังนามว่า อัลดา ผู้มีเหยี่ยวดำชื่อ คาร์บอน เป็นสหายคู่ใจอัลดา มอบความไว้วางใจและความรักให้คาร์บอนอย่างไม่มีข้อสงสัย แต่สิ่งที่เขาไม่รู้คือ เหยี่ยวดำนั้นถูกกษัตริย์แห่งความมืดสะกดจิต คืนหนึ่งขณะที่อัลดาหลับไหล คาร์บอนได้ขโมยคัมภีร์เวทมนต์โบราณ แล้วบินหนีไปยังปราสาทแห่งความมืด อัลดาตื่นขึ้นมาพบว่าทั้งคัมภีร์และสหายรักหายไป หัวใจแตกสลายแต่เขาไม่ยอมแพ้ ด้วยความกล้าหาญ อัลดาออกเดินทางฝ่าอันตรายเพื่อตามมาหาคาร์บอน เมื่อพบกัน เขาไม่ได้ใช้เวทมนต์ทำร้าย แต่กลับร่ายคาถาแห่งความรักอันบริสุทธิ์ ทำลายมนต์ดำที่ครอบงำเหยี่ยวของเขา คาร์บอนกลับคืนสู่ตัวตนที่แท้จริง และพาอัลดาหนีออกจากปราสาทพร้อมคัมภีร์ ความรักและการให้อภัยของอัลดาพิสูจน์ให้เห็นว่า แม้ในยามที่มืดมิดที่สุด แสงสว่างแห่งมิตรภาพก็ยังส่องนำทางเสมอ